ร้องทำไม เอฟ ซี ฟังนะคะ ฟังเสียงถุงทองเรียกแม่ ทำไมเหรอลูกหืม ทำไมเรียกแม่ทำไม ฮะ เรียกแม่ทำไมลูก เสียงเรียกแม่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 จนแม่อดใจอ่อนไม่ได้ต้องเข้ามาหา อืมทำไมลูก แม่ทำงานอยู่ไงลูกแม่ทำงานหาเงินให้หนู ซื้อขนมให้หนูไงลูกอืม ทำไมหนูจะเรียกแม่ทำไมสาวน้อย หืม หิวอะไรอีกลูก อยากกินขนมเหรอ หืม ดูนะคะ เอฟ ซี ดูความอ้อนของนาง เขาทุกวันเวลานี้เขาจะต้องเรียกแม่ถ้าเป็นช่วงเอ่อ ช่วงประมาณสักเก้าโมงสิบโมงอ่ะเขาจะไม่เรียกช่วงประมาณใกล้ๆเที่ยงอ่ะเหมือนเขาจะรู้เวลาเขาจะเรียกแม่ทุกวัน และแม่ก็อดใจอ่อนไม่ได้ก็ต้องเข้ามาหาเขา เท่าที่สังเกตเหมือนกับว่าพอช่วงเที่ยงอ่ะเขาจะเริ่มหิวอีกรอบนึง เพราะแม่จะชอบให้ขนมเขาช่วงเที่ยง ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายใช่ไหมลูก อืมอ้อนแม่เหรอลูก อ้อนแม่อยากกินขนมเหรอ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวแม่ไปซื้อให้นะลูกนะ อ่ะสองคนนี้ก็มาเหมือนกัน สองคนนี้ก็มาเหมือนกัน อืมมารอแม่เหรอลูก แม่ได้ยินเสียงเขาร้อง เขาจะไม่ได้ร้องตลอดเวลานะเขาจะร้องเป็นเวลาค่ะเหมือนเขาจะรู้เวลา เขาก็จะไปยืนเรียกแม่อยู่ที่ริมหน้าต่าง แล้วก็มาร้องที่ตรงประตู เสียงน้อยๆแหละแม่จำเสียงหนูได้ แม่จำเสียงถุงทองได้นะลูกนะ เสียงเขาจะไม่เหมือนใคร หานั่งดูอะไรกันลูก ดูรายการเดี๋ยววันนี้แม่ไปซื้อให้นะลูกนะ เดี๋ยววันนี้แม่ไปซื้อขนมให้นะ